สวัสดีคุณผู้ชมครับผม และวันนี้อยู่ในรายการสายหลอนแค่อยากเล่า part ที่ 62 กันแล้ว โอ้ย ตื่นเช้ามาผม <laughs> ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ตื่นมาก็อ่านเลย มาคนต่อไปก็ โค บายาชิไอกะนะครับ ชื่อแรกของเธอ ไอ เคนนะครับ ไอชั่นนะวะเลยไม่รู้ <laughs> ไอดอลชื่อเสียงภาค ชื่อชิมะโยชิโกะนะครับ วันเกิด 23 ตุลาคม 1993 อายุ 28 ปี ราศีพิจิก กรุ๊ปเลือดโอ ส่วนสูง 155 ที่ติดตามของเธอผมก็ขึ้นให้เหมือนเดิมนะครับ ความสามารถพิเศษเต้น งานอดิเรกถ่ายรูป แต่งตัวสไตล์ตะวันตก ข้อมูลย่อของเธอกันนะครับ โคบายาชิไอกะ เกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม คศ 1993 พศ 2536 ในจังหวัด คานางาวะ ในสมัยเด็ก เธอมีความฝันที่อาจ จะไม่เป็นนักร้อง ก็เป็นครูสอนในโรงเรียน เตรียมอนุบาล เตียบหรือเตรียมวะ น่าจะเตียบไม่ก็เตรียมนี่แหละ อันที่จริงแล้วเธอมีใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพ การเป็นครูสอนในโรงเรียน ผมอ่านว่าเตียบก็แล้วกันนะ เขาเขียนมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เตียบอนุบาลด้วย เธอเป็นคนกลัวอะไรที่น่ากลัว เช่นหนังผี เธอมีสุนัข ชื่อ <laughs> ลาล่า อาหารโปรดของเธอคือสตรอเบอรี่และไก่คารา เกะ เธอเป็นแฟน
K-pop.
เคป๊อป
ขออนุญาตใช้บอท เช่นกัน ดีครับผม ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย